สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายด้านซ้ายด้านขวาสุภูสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวินเทจ Channel นะครับพี่น้อง สำหรับบ่ายๆนี่นะครับจะพาพี่น้องไปเบิ่งผลไม้หายากว่ามันสิ แดงหรือยังสุกหรือยังนะครับ ไปพี่น้องเอาตามไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเนาะนี่นะครับ มันก็สิอยู่ไกลในสักหน่อยนะพี่น้องเดิน ลัดเลาะออกไปนะครับ ลัดเลาะออกไปนำกันนะครับ โอ้ต้นมันอยู่ไกลๆนะครับพี่น้อง ลัดเลาะออกไปนำกัน ครับพี่น้อง โอ้นะ สูงพี่น้อง สากเลย ครับ มะคอแลนครับภาษาเหนือ ภาษาอีสานเฮากับบักแงวนะครับพี่น้องภาษาไทยกับลิ้นจี่ป่า พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ว่ามันสมมันสิสุกโอ้แดงแล้วพี่น้องสุกเรียบร้อยแล้วครับ เต็มต้นเลยมัน พี่น้อง ผู้ใดอยากก็ คอมเมนต์ใต้ คลิปได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ สุกแล้ว เต็มต้นเลยครับ ครับพี่น้องต่อจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้กับพาพี่น้องไปเบิ่งต้นมันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มาเบิ่งเก็บมาได้ทำหนึ่งพี่น้องเด้อ แดงใจวายอยู่นี่ครับสิไม่ซิไม่สู้พี่น้องกินเบิ่ง นะครับ หมักโคแลนเจ้านะครับหมักแง้วบ้านเฮานะครับ ลิ้นจี่ป่าภาษาไทยนะครับ หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง หน่วยบักใหญ่ เอาพี่น้องเนาะ ที่นำกันนะพี่น้องเด้อแซ่บซ้ำใด บรรยากาศสลืมสลือฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกอยู่เมื่อกี้นี่ครับ สุดยอดพี่น้อง มามากินบักแง้วนำกันพี่น้อง แก้ง่วงนอน มักหลายอ่ะ คำนี้ก็นอนเฝ้าห้องน้ำได้พี่น้องเลย แค่นี้ก็นอนเฝ้าห้องน้ำได้นะครับ มาพี่น้องเนี่ย ส่วนที่3พี่น้อง มีอยู่4ลูก พี่น้องใน3ส่วน เดี๋ยวดึงตาขึ้นก่อนพี่น้องตาบิดตาเบี้ยวว่าไม่สม บ่บอกหลายอย่าห่างนะพี่น้องเอ้ยอยู่นอนเฝ้าห้องน้ำแล้วมันเปรี้ยวปากเปรี้ยวท้องแสบท้องความพี่น้อง เนี่ยจะซ้ำนี่ละ ก็ขอลาพี่น้องไปซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะมาว่าหลายใหญ่ห่างก็ก่อนสิลาสิจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ